I took my time, I never touched. When you danced, you teased me all night. Sugar rush, just give me a taste tonight.
สวัสดีเรานนท์นันทกรเป็นผู้กำกับและ แสดงเรื่องคนดีที่โลกลืมต่อมาพบกับนักแสดงได้เลย
สวัสดีเราชื่อแป้งพนิดา เราอยู่แก๊งนางฟ้า ใครๆก็ว่ากลุ่มเราน่า
เราชื่อมายวศิลา เราอยู่ในแก๊งนางฟ้า ใครๆก็ว่ากลุ่มเรา เลิศ
เราชื่อพรกนกพร เราอยู่ในแก๊งนางฟ้า ใครๆก็ว่าเราดูดี
เราใช้เบญจพร เราอยู่ในแก๊งนางฟ้า ใครๆก็ว่ากลุ่มเรา
เราชื่อวุ้นกัลยา เราอยู่ในแก๊งนางฟ้า ใครๆก็ว่ากลุ่มเราสวย
เราชื่อปามราพร เราอยู่แก๊งนางฟ้า ใครๆก็พูดว่ากลุ่มเราเป๊ะเวอร์
สวัสดี เราชื่อแพทนะ ชื่อจริงเราชื่อวลัยพรดอนมงคุณ ถ้าถามว่าเราชอบทำอะไรเหรอ เราชอบช่วยเหลือผู้คน
เราชื่อลินลินลดา ถ้าถามว่าเราชอบอะไรนะเหรอ เราเป็นจิต
เราชื่อนุกนิกภูมิรัตน์ ถ้าถามว่าเราชอบทำอะไรเหรอ เราชอบเก็บขยะชื่อหมวยสวริน ถ้าถามว่าเราชอบอะไรน่ะเหรอ เราชอบช่วยเหลือ
ชื่อน้องสวรักษ์ถ้าถามว่าเราชอบอะไรเหรอ เราชอบทำทุกอย่าง
นันทวดีโพสิน เราเป็น FC แก๊งนางฟ้า แก๊งนางฟ้าน่ารักมาก
สวัสดีเราชื่อเดียชนิสลา เราเป็น FC แก๊งนางฟ้า แก๊งเนี้ยโคตร
ชื่อพลอยนะคะรัตน์พลมา เราเป็น FC แก๊งนางฟ้า แก๊งเนี้ยโคตร
ผมชื่อโอมนิธิพันธ์ ผมชอบแซวสาวๆ โดยเฉพาะหัวหน้าห้องทีเด็ดบอก
นี่ผมดิ๊กพานุวัฒน์เพื่อนโอมเอง อยู่กับผมอ่ะไม่มีเศร้า มีแต่เด้าหัวโยก
สวัสดี ผมชื่อบิ๊กผมกิต สนใจทำไมคนอื่น หรือผมไม่สนใจ คนเดียวพอคนเดียว แล้วไงคนอื่นอ่ะ โอเคจบ
แก๊งนางฟ้าน่ารักดีปะ
น่ารัก
ใช่ไหมอัธยาศัยดีมากเลยใช่ปะ
ไม่เหมือนแก๊งเมื่อเช้าอ่ะ ที่เก็บขยะเอาหน้า
ใช่ไหมใช่ไหมเออแบบมันดูยังไงไม่รู้อ่ะเนาะเหมือนสร้างภาพอ่ะใช่ปะใช่ไหมเออเป็นอย่างเงี้ยสู้แก๊งนางฟ้าก็ไม่ได้สวยด้วย
เรียนเก่งด้วย
ใช่ใช่ไหมเออ เหมือนแก๊งเมื่อเช้าเลยไม่ชอบเลยจริงๆอ่ะ
ทำไมต้องเอาหน้า
ใช่ไหมอยากได้คะแนนเหรอ ไม่นะแค่เก็บขยะคงไม่ได้หรอก
เอาหน้าให้คนมาชอบ
หน้าตาก็ไม่ค่อยดีอ่ะ ไม่เห็นดีเลยอ่ะ ไม่ดีเลยแหละอัธยาศัยก็ไม่ดีใช่ปะ
อ๋อแบบ
เออ
ไม่ชอบ
งั้นแหละ
เนาะ
ป้า
เออใช่ว่าแต่แบบมุมก็ไม่ค่อยดีอ่ะเออแกเรายังไม่ได้ทาแป้งเลย
คิวก็ไม่ได้เขียน รับพิการ
เปลี่ยนคิวนิดเดียว เดี๋ยวจำกลุ่มนี้ได้ป่ะกลุ่มที่มี5 หรือ 6คนนะที่มัน
ไหนอ่ะ
แล้วก็ไอ้ที่ตัดหน้าหมาจำได้ป่ะ
ติ่มป่ะ
ใช่ เออที่มันชอบแบบไปเดินเก็บขยะแกหน้าตาก็แบบอะไรอ่ะ เออเขาก็ต้องแบบทำให้ตัวเองดูแล้วแบบ ชอบแสดงต้องการให้คนอื่นเขาสนใจใช่ปะ
เด่นไง
เออนี่เราอยู่เฉยๆคือแบบหน้าตาดี
สวยอะแก
เฮ้ย ได้เวลาเรียนแล้ว
ไปเถอะ
สีเขียวไหมสีเขียว
เรียนไปไหนดีวะ ว่าจะสีฟ้าดีอ่ะวันนี้จะสีเขียวจะสีอะไรดีอ่ะโอ๊ยเอามงคล
ขอบใจนะ
เฮ้ยเราลองพี่สัตว์
ไม่รู้ว่าอะไรอ่ะ
ชื่อว่าไม่มีว่ะแกมันแล้วออกยาก
ไหนอ่ะ เขียวปะ
เรื่องสีผมกันไหม
เออมาอะไรดีอ่ะผมอ่ะไหม
เฮ้ยเพื่อนไปไหนไปไหนอะเธอ ให้เราไปส่งเปล่าเธอ ฮะ เราไปส่งเปล่าเดินหนีไปไหนอะ
คือเมื่อกี้ที่แบบตังหล่นถูกป่ะ
ทำไมต้องแสดงอ่ะ
ใช่
ไม่รู้อ่ะ
จริงๆฉันก็เห็นว่าตังฉันก็หันไปเก็บเอง
เพื่อนก็เยอะอ่ะก็หันไปเองได้
ก็ไม่ไงคนอื่นอะไรก็ไม่รู้
จะไปเรียนอะไร เนี่ยเหรอคนดีอะไรอ่ะ
คำเดียวหน้าปะวะ
ตอแหลปะเออเป็นอย่างนี้หรอ กันอะอะไรอะ
ใครถ่ายอ่ะ
ใครถ่ายเนี่ย
มันมาจากไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ได้ไงแล้วมันดูได้ไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะก็ไม่รู้อ่ะแล้วมาได้ไงอ่ะ
เออ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
แล้วนี่ตัดต่อป่ะ
ไม่ได้ตัดต่อ แน่ใจเหรอ
ใครเป็นคนปล่อยคลิป
เราก็ไม่รู้มันปล่อยมาเรื่อยๆ
ไม่รู้อ่ะ
ได้วะ ก็ขี้ฉาเห็นชอบเก็บขยะเป็นเลยมากก็ไม่รู้ ว่าจะเป็นกลุ่มนั้นแน่เลย เก็บขยะปะ
คนดีอ่ะ
เออ
ขี้ฉาก็นี้แหละว่าไม่ได้ ทำอะไรอ่ะทำนี้ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เออ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ชอบไม่ใช่เหรอ
เพื่อนทำอย่างนี้กับเพื่อนเราทำไม
พี่แกยังทำกับพวกเราได้เลย ใช่
เฮ้ย กูนี่แหละคนทำเอง
ไม่จริงวิดีโอนั้นไม่ใช่วิดีโอที่ตัดต่อทำไม
ก็พวกมึงอะตอแหลกัน
ตอแหลเหี้ยตอแหลอะไร
เอ้าไอ้แต่กูอยากให้คนทุกคนรู้ความจริงอะ
ก็มันไม่ใช่ความ
พวกมึงอะมันเสแสร้ง
เสแสร้งตอนไหน
จริง
ไม่จริงมันไม่ใช่วิดีโอที่จริง
ๆเอ้าพอพูดความจริงยอมรับกันบ้างดิ
ไม่ยอมรับก็มันไม่จริงอ่ะ ไม่จริงไม่จริง
แต่ได้แค่นี้กูบอกให้มึง
เฮ้ยเป็นไรเป็นไรเป็นไรกันเนี่ย
ก็พวกมันน่ะ
เป็นไรอ่ะมีอะไรบอก
มันแอบถ่ายคลิปพวกเรา
คลิปไรคลิปไร
ก็คลิปพวกเราคุยกัน
อ๋อคุยกัน เรื่องเป็นไงมาไงเนี่ย
ว่ามันไม่จริงอ่ะ
ก็มันตัดต่อคลิปของเราอ่ะ
มันใส่ร้ายอ่ะ คิดฉาไงก็เลยตัดต่อคลิป
เพื่อนพวกเนี้ยไม่น่าคบเลย
ทำไมถึงไม่น่าคบ
ชอบนินทาลับหลังด้วย
เราไปนินทาตอนไหน
เธอนินทาเรา
คลิปมันก็ออกมา
ก็มันไม่จริงอ่ะ
แล้วพวกเธอรู้ได้แล้วพวกเธอพูดอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
จริงๆอ่ะก็ให้ไปขอโทษกลุ่มที่พวกแกนินทามา แล้วพวกเราจะยกโทษให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุกขึ้นเถอะลุกขึ้นเถอะ ไม่เป็นไรนะ เราทำผิดพลาดกันได้ อย่าร้องไห้เลย
เรารู้สึ ผิดล่ะ เราขอโทษนะที่เราว่าพวกแกสร้างภาพอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก ไป เราไปทำจิตอาสากันไหม
ก็ดีเหมือนกัน ถ้าเราจะช่วยไถ่โทษให้พวกเพื่อนๆไม่ชอบเราได้
หมาเลย
Chupa no chichi, chura shuka yacharu fukacheku, barashika chupa sipa topopo.
Areñoi, panchorei, pepeños, dochorei, manchorei, canchorei, chos, Cestirano molto gnore porteños, temporena porcio panchos.
กินน้ำไหม
จิตอาสาหรือจิตสาธารณะ หมายถึง จิตสำนึกเพื่อส่วนรวม เพราะคำว่า สาธารณะ คือสิ่งที่มิได้เป็นของผู้ใดผู้หนึ่ง จิตสาธารณะจึงเป็นความรู้สึกถึงการเป็นเจ้าของในสิ่งที่เป็นสาธารณะ ในสิทธิหน้าที่ที่จะดูแล และบำรุงรักษาร่วมกัน สำหรับหนังสั้นเรื่องคนดีที่โลกลืม พวกเราสมาชิกในกลุ่มขอฝากเกี่ยวกับการทำความสะอาด ขอให้ทุกคนช่วยกันรักษาความสะอาดให้บ้านเมืองของเราน่าอยู่อย่างนี้ตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
เราเก็บเงินจริงๆ
เป็นของ
คนดีที่โลกลืม หนึ่ง สอง สาม